นี่แหละเมื่อพระเห็นยศถาบรรดาศักดิ์ เห็นลาภสักการะใหญ่กว่าธรรมกว่าวินัย กึ่งพุทธกาลจึงเป็นเฉกเช่นนี้ลูกพิจารณาเอาลูกนั่น ถ้าเราไม่พร้อมพร้อมพร้อมใจกันสู้เพื่อปกป้องหลักธรรมวินัยนี่มีแต่พังกับพังมีแต่จมกับจมนะลูกนะพระก็ดังที่ลูกเห็นนั่นแหละ ส่วนมากก็ไปทางก่อสร้าง โบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่เจดีย์ใหญ่ประชันขันแข่งกัน ลูกก็เห็นอยู่นี่ เสาศาลาเสาละล้านน่น ฝังอะไรล่ะเสาเข็มตอกเสาเข็มเสาละแสนละล้านน่นหลายแสนน่นน่ะลูกก็เห็นอยู่นี่ นี่เหรอลูก นี่เหรอคือหลักคำสอนพระพุทธเจ้าลูกพิจารณาเอาลูกเนี่ย โอ้มันกระเทือนใจนะลูกนะ เราก็พูดอะไรไม่ได้มากนะ คอยพระองค์สังฆราชเดี๋ยวก็เตรียมตัวแล้วนะลูกนะเดี๋ยวพระองค์สังฆราชออกมาแล้ว ว่าจะทำสังคายนาใหม่ นี่ต้นเหตุมันนี่ ต้นเหตุยศถาบรรดาศักดิ์กับลาภสักการะอย่างเดียว นี่ต้นเหตุมันลูกนี่ ลาภสักการะกับยศถาบรรดาศักดิ์ เหนือธรรมเหนือวินัยเลยลูก หลักธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า เดี๋ยวนี้แทบจะไม่มีนะลูกนะ ลูกดูเอาที่ที่เราไปนั่นน่ะมีธรรมมีวินัยไหมล่ะ พระก็กับฆราวาสก็เหมือนกันเลยไม่เห็นได้ผิดผิดแปลกแตกต่างกันผิดแปลกแตกต่างก็ที่โกนหัวของพระเหลืองนั่น อากัปกิริยาการไปการมา คำพูดคำจาหรือว่าการใช้จ่ายเงินทองขุดดินดาหญ้าไม่ได้เกินกันเลยลูกนะ ก็เห็นพระเต้นะท่านขยันว่าใส่เสื้อม่อห้อมใส่กางเกงด้วยอ้าว สีกากว่ามันตักเขาทำงาน นั่นแหละเดี๋ยวมันจะอันตรายว่าไม่รู้ว่าใครเป็นพระ ดูที่ลูกเนี่ยห้ามใส่เสื้อผ้าเลียนแบบฆราวาสเห็นไหมล่ะลูกเนี่ย หรือว่าเราไม่เคารพพระเจ้าเลยเหรอลูกเนี่ย ยศถาบรรดาศักดิ์ความสรรเสริญเยินยอนี่เหยียบหัวพระพุทธเจ้าเหยียบหัวศาสดาตัวเองเลยเหรอลูกพิจารณาเอานะลูกนะ นี่แหละกึ่งพุทธกาลนี่จึงเป็นอย่างนี้นะ เพราะมันก็เทือนใจเรานะลูกนะ ทำไมมีความเคารพในพระพุทธเจ้าหรือบวชมาหายมันอะไร ลูกพี่นาวนะ บวชมาทำไมลูก บวชมาก็เพื่อเพื่อสิ่งเดียวก็คือเออข้าพเจ้าต้องการเงินต้องการทองนะ ต้องการรถหรูอ่ะต้องการโทรศัพท์หรูนะ ต้องการที่พักที่อาศัยหรูนั่นต้องการคนมากราบมาไหว้นั่นไปแล้วต้องการยศถาบรรดาศักดิ์เห็นไหมเขาไปเรียนจิตประโยคมาถามเรานั่นน่ะ ดูที่เขายศอะไรล่ะ ผมผมมาถามท่านนี่ละ ใครเป็นคนเขียนในพระไตรปิฎกกันเห็นไหมล่ะอ้าวแล้วท่านเรียนจนจนจนถึงกันเป็นปริญญาเจ็ดประโยคเป็นมหาเนี่ยจะมาถามผมทำไม ผมเป็นพระป่าเนี่ยผมไม่ได้เรียนของพวกนั้นน่ะ ผมเรียนนี่เพื่อโค่นวิชาเพื่อประหัตประหารกิเลสเตผีถอนตัณหาเผาตัณหาเราเลยว่างั้น โอ้ก็ท่านนี่ยึดมั่นถือมั่น เห็นไหมล่ะ ผมไม่ได้เชื่อนะ ผมก็ศึกษาไปอย่างนั้นเรียนไปอย่างนั้นแหละเพราะมียศถาบรรดาศักดิ์มีเงินเดือนใช้นั่น เอาแล้วเริ่มแล้ว มหาเจ้านี้ประโยคนี้ได้เงินเดือนเท่านั้นยศนี้ได้เงินเดือนเท่านั้นมันสบาย มีคนกล่าวคนไหว้ เงินเดือนก็ยังได้ เงินลาภสักการะเงินทางภายนอกอีกเงินก็มาทำบุญอีกโอ้เยอะแยะ เดี๋ยวนี้ผมมีเงินฝากหลายล้านนะว่า เห็นไหมล่ะ ผมมาถามท่านนี่แหละเคยเห็นท่านอยู่ป่าอยู่เขาเอ๊ะก็ตอบหลังๆท่านอยู่ได้ยังไง